สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคก็ยังอยู่ที่วัด ปูไผ่ครับ หรือวัดดงนาเพลินนี่แหละครับพอดีมื้อนี้ได้มีโอกาสเข้ามากราบนมัสการ หลวงพี่เพิ่นครับ เพราะว่าหลวงพี่เพิ่นก็มีแนวทางฝาก FC ตลอดแหละครับโดยเฉพาะเลขแมวครับหรือแมวอัจฉริยะนะครับแมวมหัศจรรย์นะครับเพิ่นเคยให้ ตัวเลขตัวเบอร์ที่ถูก ตรงเป๊ะมาแล้วครับงวดที่ผ่านมาครับ527ครับงวดที่ผ่านมากับ70ครับตรงๆเลยครับพี่น้องครับจังไดก็ตามส พาโชคมาด้วยครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปกราบนมัสการ พระอาจารย์เพิ่นครับ ว่าเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดครับ
เอากราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
ครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
อ๋อสาธุสาธุ
อาจารย์ครับ ครับ
มื้อนี้ก็คือสิแม่นนำหาแนวทางเนาะ
ครับผม งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับอาจารย์ครับผม
งวดที่ผ่านมามันก็เข้าละ
เขามันว่าอาจารย์งวดที่แล้ว
เด้
เรากันเนาะ
งวดที่ผ่านมามันก็เข้า
ครับ257เนาะล่าง 70เต็มเต็มงวดที่ผ่านมาเต็มเต็ม
ครับผม เข้าถึงสามตัวเลยตัวนี้อาจารย์
ครับของสามตัว เพราะนั่นเด้
งวดที่ผ่านมาเต็มเต็ม
เขาเจ้ามาถ่ายคลิปหลายคนเนี่ยเก่าๆพาด้วยเขาเจ้ามาเฮ็ดคลิปอยู่นี่ล่ะเฮ็ดอยู่ศาลานี่ล่ะ
ครับ ครับเขางวดที่แล้วเลขแมวครับ
เขา
เด็กแมวบ่ครับ
257ล่าง 70ครับเต็มเต็ม
ครับ เต็มเต็มเลย
ครับ
ครับ
นั่นนี่งวดที่แล้ว
ครับ
อันวันนี้ก็ฝันเนาะเมื่อตั้งกองบุญยามคืนนอน ฝันว่ามีคน ทั้งเด็กน้อยทั้งคนมาหลายหลาย มานั่นไปมา เพราะว่าเขามากินมาท่านน้ำมาท่าน มาเขาได้โจกเงินดอก อันโจกเงินออกจากถุง โจกเงินออกจากถุงบาทมันได้เขานับเบิ่งได้717 บาท แล้วมักหนึ่งคุ้มโจกอยู่บาท ผู้หนึ่งกับคุ้มโจกอยู่พอคุ้มโจกโจกออกมาได้96 บาทนะ เขาเรียกว่าเซบาท
โอ้
เป็นผีดิ
เป็นผีมาสิครับ
ฝัน
ฝันว่าเป็นผีมันมอง
ฝัน
นะครับ
เป็นผู้ชายผู้หญิงครับผี
เป็นเหมือนกุ้มของเขาแหละทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมาหลายดิ
มาร่วมกันหมด
มาร่วมกันเบิด
ครับ
บางนึงว่าคืออยู่ต่ำแท้บางนึงว่าคืออยู่ต่ำแท้
อืม
มันคือคุ้มโจกออกมากับโจกมานับนี่แต่เงินเล่าผู้เดียวเราก็โจกได้96 บาท
อืม
เป็นเงิน96 บาทนะเขาก็เรียกว่าใส่บาทให้ เอาใส่บาทให้ก็เลยให้พรเขาก็เลยว่าปู่เอ้ยอันพวกกันขาน้อยกลับก็เด้อมันสิแกล้งก่อนมัน คันว่าจังซั่นก็สิแม่นผีตัวเนาะ มัวมันคนนี่ก็ว่ามันสิแกล้งก่อน
แมน
ครับ
โอ้ต้องเป็นผีแล้วกันเป็นแบบนี้
ผีแล้ว
นี่เลขเขาเจ้า
ยันแสงแดดที่
โอ้นี่บ่เลขครับ
เลขกันเป็นอันเลขแนวทาง
โอ้เลข นี่บ่ครับ
เมื่อบวชงานบวชลูกชายนั่นล่ะ
มันอยู่ตรงซ้าย
งานบวชลูกชายยังขึ้นฝัน
โอ้ครับ กัน
วันยามมึงเวียนนั่น มือก้อนมือสิไปบวช เตือนขึ้นมานั่น ฤาษีนพเก้าเพิ่นมาเด้อบาดผมบ่เคยเห็นมันได้เพียเด้ เพิ่นมากินมาทานนะมาเป็นหมู่บักใหญ่ดิ ฤาษีเชียงใหม่เพิ่นก็มาไหมพอ ฤาษีอยู่ภาคเหนือเพิ่นก็มาเด้
โอ้ฤาษีมาตั้งหลายมันบ่
มาตั้งหลายผมก็เลยบอกสู่ลุงฤาษีฟัง มันก็คือความฝันผมเมื่อคืนนี่ครับเมื่อคืนผมก็ฝันจังซี่นะ ฝันคือเป็นจริงนะ
ครับ
ฝันคือความเป็นจริง ว่าโอ้
717เด้อาจารย์
ครับ717กับ96
717มาเลยอาจารย์ครับ
ก็นี่แหละเรียกฝันว่า
ใส่บาทนี่บ่ครับ
ครับมีคนกลุ่มหนึ่งมาพระสัญญางมาทางอะไรเขาจะออกเงินกันมานะ
ครับ
ออกเงินกันมาใส่บาทให้ได้717 บาทเด้อปู่ท่านเขาว่า บาทนี้บาทสิเมื่อนะพอเขาอันไหนพ่อแล้วเขาเมื่อเถอะมันสิแกล้งมันนะ ว่าก็เป็นผีทันตัวเขาว่ามันสิแกล้งมันว่าซั่นนะ เขาเจ้าก็มาทานเงินนำ นะ
717 บาทครับ
ยามมื้อแลงก่อนมื้อสิไปบวชวัดฤาษีหลวงพ่อเก่าขึ้นมา
งวดผ่านมา
ผมมันบ่เคยเห็นมันได้เกียรติหลวงพ่อฤาษีหลวงพ่อเก่าฮอดบ่ฮู้จักเพิ่นนี่ ฮอดบ่ฮู้จักเพิ่นพร้อม
ฤาษีหลวงพ่อเก่ามาที่ครับ
มากับลูกน้องเพิ่นก็มาจากทางเชียงใหม่ก็มา มาก่อนที่ผมบวชมาหลายดิแต่ว่าผมว่าเขาเจ้าบ่กักตัวบ่ผมก็ว่าอยู่
เอาตัวเลขอยู่นี่มันเลขแมวหรือมันเลขเงินพระอาจารย์
เลขฝันตัวนี้เลขฝัน
เอานี่คือฝันนะครับเด้อ
แมวก็มี
ฝัน
717ครับ
แมว
งวดผ่านมานั่น70ตรงๆนะครับเนาะ
27 257กับ70เหรอ
257กับ70นะครับ
นี่แมวนี่แมวชุดแรกนี่แมวชุดแรก
อาจารย์
ครับแมวมีสองชุด
อาจารย์อาจารย์ตั้งมา
นี่แมวชุดแรก
นี่ ชุดแรกที่แมวจับให้ชุดแรกที่
เลขฝันกับเลขแมวชุดแรกเนาะค่ะ
ครับชุดแรก
นี่เรียกพระอาจารย์
19 13
เขาเจ้าก็โทรมาบอกว่าอย่าหลายตัวหลายบ่หลายตัวจังได๋เอาขันตั้งไว้มันเล่นกันสิบ่เอาเขา <laughs> มันสิบ่น้ำมันก็ไอ้ว่าไหนเนาะมัน
ก่อนครับเลขแมว เลขแมวโจกขัน
ก้อนนี่เขา
257กับ70ครับตรงๆเลยครับเลข3ตัว แต่ว่าสับตำแหน่งกัน ครับ
คือ
อันนี้คือเลขแมวเลยครับ
ตอนช่วงเพิ่นบ่ได้เอาลง YouTube หลายช่องเนาะ
ครับ
ได้เอาลง
มาบ่ทันลงกันเก่าๆลงก่อน
เก่าๆลงก่อนมัน
ลืม
ครับ
ผู้ขี้ลืม เอาลงก่อน
อันนี้เป็นงวดก่อนนะครับ
ลง
นี่คือเลขนิมิตฝันของพระอาจารย์นะครับ หรือว่า หลวงปู่นะครับ
พระเจ้าไปนั่งโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวเฮาค่อยเบิ่งเลขแมวนะครับ
คลิปแรก ก็ว่ากันเอาวันนะ
เล
คลิปแรก
ผมพร้อมมื้อนี้ก็ติดพร้อมตัวนี้
งวดผ่านมา
โอ้ยติด
นี่งวดผ่านมาครับพี่น้องครับ อาจจะบ่ทันได้เห็นนะครับ
อยู่
นี่คืองวดผ่านมานะครับนี่ มีงวดผ่านมานะครับนี่ เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่าอาจจะบ่ตรง เพราะว่า สองหาวมาก่อนนะครับแต่พี่น้องตัดเลนก็ได้แท้แน่นอนนะครับแต่ว่าล่างนี่เต็มๆนะครับ70นะครับ มาที่นี่นี่คืองวดนี้นะครับ นี่งวดนี้นะครับงวดวันที่1 สิงหาคมนี่ยกแซวเด้อครับกล้องผู้ใดก็ได้
717 ล่าง96กับ19
ครับ 7นี่มาตลอดนะครับเนาะ เอาบานี้ขออนุญาตเบื้องเลขแมวนะบานี้ อาจารย์โอได้ไปครับ
อันนี้เลขแมวชุดแรก
ชุดแรกมีจักชุดครับเลขแมว
เท่าไหร่ได้อยู่
แต่ว่าชุดนี้บ่เห็นมันข้าบไปกินบาทมาเห็นแต่สะอยู่
เอาเลขแมว19ตัวเดียวนี่บ่ครับ
19ตัวเดียว
โอ้
บ่แม่นอันนี้
เที่ยวไหม อันนี้เที่ยวแรกครับแมวชุดแรกครับ19 13 98นี่ครับ
แบดเหมือน แบดเหมือนแบดบ่เก่า
อันนั้นเป็นชุดอันนั่นบ่ค่ะชุดใหม่แม่นบ่ค่ะ
ชุดต่อกันกับตัวนั้นน่ะ แต่ว่าโดนๆมื้อมันก็มาเล่นอีกที่บัดนี้ แต่ว่าตัวชุดนี้ได้ถ่ายคลิปไปพร้อม
ครับ
ส่งให้กันเอา ไปตั้งกล้องใส่เลย
เอามีชุด
พอดีสันยังหันแล้ว ตั้งกล้องใส่เลย
หัวกล้องไฟอยู่ทางใดนะ แต่ละชุดใหม่
อันนี้งวดนี้นะครับเนี่ย
ก็โทรมาถามมึงก็ได้
717กับ96ครับอันนี้งวดนี้นะครับท่านผู้ชม เลขของพระอาจารย์
มันก็มีมันก็เรียนอยู่มือ
ฝันนะครับฝัน
ได้ถ่ายวิดีโอไว้พร้อมก็เอา
เลขฝัน 717ล่าง96นะครับ
เอาไปเป็นแนวทางน้ำเนาะ
ครับ
วันนี้อีกชุดหนึ่งสองชุด
717ล่าง96
คนก็โทรมาถาม
เลขแมวกับ19ครับ
มันข้าบออกมาจนตีร่างกายแล้วมันถวายแล้วพระอาจารย์ผู้จับเอาโลดว่าซั่น แต่ว่ามันเรียนกับปล่อยไม่เรียนไปก่อนจังจับมันก็เลี้ยงมาอย่างดีพุ่นนี่ล่ะ ชุดสองมันเลี้ยงมาอย่างดีหมุนโปก้อยเอาเลย
สีแดงคือเลขแมว
มันเลี้ยงไว้สามแล้วก็เลี้ยงไว้สองแล้วก็เลี้ยงไว้สามแล้วก็เลี้ยงไว้สองไว้สองชุดไม่มันเทียบปานคนนะผมเงินอยู่ดิปูก็ยังเงินเนาะเอา มันคือเลี้ยงไม่งามเนี่ยยังคู่ว่าซั่น อันนั้น มันคือเลี้ยงไม่งามแท้ว่าซั่นพุ่นน่ะ ไปหมุนโปก้อยเอาดิบ่มันจับมาเอาแล้วดิ ว่าโอ้ก็มันดีอยู่จังวะ ของเกตูเรื่องอะไรดอกของเกตู
อันนี้เป็นเลข
มันเป็น
อาจารย์ฝันนะครับ717ล่าง96อันนี้เป็นเลขแมวครับ19 19ตัวเดียวครับเลขแมว สำหรับมื้อนี้นะครับ
เราผู้คนมาทายก่อน
717
เพิ่นเด่นเก้าเพิ่นเด่น19ให้
แล้วก็เลขแมว19นะครับ
เด่น19
ครับเด่น19ให้โอ้น่ะเพิ่นขีดไว้ให้
เด่น19เด้อครับ งวดนี้นะครับงวดก้อนนี่70ตรงๆนะครับ
อันนี้โยมมันเฮ็ด
ตัวเด่นครับ19ครับเด่น19ครับ เด่น19
เมื่อหลังสันจากหันแล้วเขาเมื่อเนาะเอาขันตั้งไว้ก็เห็นมันเล่นอยู่เด้
ครับ
ก็เลยตั้งกล้องใส่เลยนะ ตั้งกล้องใส่เลย มันก็เล่นดีดีที่ละแมวก็ได้ ย่านแมวเสียอยู่แต่มา เขาเจ้าโทรมาบอกเขาเจ้าโทรมาทั้งขุนทั้งสมุทรปราการทั้งไหนวะ ระวังแมวระวังแมวอาจารย์หายนะว่าซั่น
แมวสีทอง
แมวมันคาบมาตั้งแต่ผลนี้ตั้งแต่361หมุนเนาะ
อันนั้นสุด
อันนี้สุดสอง
แมวคือกันบ่อาจารย์นั่น
อันนี้เรียกแมวล้วนๆเลยนี่ครับ ผมเสียงมือขึ้นฝันมาก็เจ้าเอาเงินมาถวายไหม
ชุดใดอาจารย์
เรียกแมวล้วนๆเลยนี่แหละ
ครับครับชุดใดที่อาจารย์เสียง
ชุดนี่เดี๋ยวสองนี่หนึ่งสอง
โอ้มีสองชุด
เบิ่งตัว
สองเทียมันบ่ครับ
สองเทียหั่นน่ะ นี่แมวล้วนๆเลย
อาจารย์เสียงแล้วฝันดีบ่ครับนี่
ฝันดีฝันว่าเขาเจ้าปัจจัยมาถวายมันขึ้น
โอ้อันนี้แมวล้วนๆเด้อครับนี่
แมวล้วนๆ
186 09นี่ครับแมวล้วนๆครับ
แต่อยู่ฟังนี่มีสุดนึงข่าวบอกว่า แต่ว่ามันหลายตัวอยู่ดอกแต่ว่าจะเฮ็ดหลายตัวดอก มันนั่นคาบออกมาให้เฮ็ดจังไดเนาะ
โอ้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะอาจารย์เนาะ
บ่เป็นหยังก็เบิ่งคันบ่มักก็เอาเป็นแนวทางไว้เนาะ
ครับมันขาบมาหลายเที่ยก็สิได้เอาหลายเที่ยตัวเนาะแมวก็ได้
มันเป็นชุดที่สอง
19ครับตัวเด่น
มันเป็นชุดที่สองเลขแมว
นี่ชุดที่สองครับเลขแมวครับ
ผมเอาใส่ไปเลย
วันนั้นเขาก็เอาเป็นแนวทางไว้ บอกเป็นตัวแน่ บอกเป็นตัวเพิ่นนะ
934ล่าง10ครับอันนี้ชุดแรก อันนี้ชุดแรกที่มือว่านนี่บ่อาจารย์มือว่านมือก่อน
ก่อนเนี่ยอัดวิดีโอไว้
ครับที่ชุดที่มีวิดีโอด้วยครับ ชุดที่ มันมีสอง ครับ เลขแมวครับ186 09นี่ครับเลขแมวครับ
เป็นเลขของอาจารย์
เลขแมวทั้งหมดครับอันนี้ แมวล้วนๆเด้อครับพี่น้องเนาะ
ไปเห็นน้ำมู
เขียนไหนเนาะ
ครับนี่ครับคือเลขนิมิต ของพระอาจารย์ครับ 717ครับล่างกับ96เนาะเลขนิมิตครับ
ครับ
เลขแมวก็คือ19ครับพี่น้องชัดเจนแล้วเนาะครับพี่น้องครับ
ตัวเด่นมากคือ19
เพิ่นเด่นให้แล้วครับ19ตัวเดียวโคโลครับเอา
ครับ
พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือแนวทางจากวัดดงนาเพลินครับจาก พระอาจารย์ครับ ก็มีทั้งเลขแมวเลขนิมิตฝันครับพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ